สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับ เครื่องซักผ้ายี่ห้อ Panasonic นะครับ อันนี้เป็นการรีวิวย้อนหลังนะครับ หลังจากที่รีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เมื่อก่อนผมใช้อยู่ประมาณสัก 2-3 รุ่นครับฮิตาชิก็ใช้มาแล้วนะครับ แล้วก็ยี่ห้อ ชาร์ปนะครับ ชาร์ปก็ใช้มาแล้วนะครับ ฮิตาชิก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมใช้ ยังใช้อยู่นะครับ อยู่ที่บ้านแฟนนะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับ แต่ว่าไอตัว ชาร์ปนะครับ ตัวนั้นก็ใช้มาโอ้ได้10 กว่าปีนะครับ ก็ ตัวถังด้านล่างครับมันเสียครับ แต่มอเตอร์ทุกอย่างแผงวงจรใช้ได้ดีหมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เครื่องที่3นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ลองมาหันมาใช้ตัว Panasonic ครับ เพราะว่ารุ่นอื่นก็ลองมาแล้วนะครับ ถามว่ารุ่นอื่นมันทนหรือเปล่านะครับ ก็ชาร์ปก็ใช้ได้ฮิตาชิก็ใช้ได้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ คนเราก็อยากลองของใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เครื่องซักผ้ายี่ห้อ Panasonic มาเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ไปซื้อนะครับ เครื่องซักผ้ายี่ห้อ Panasonic ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก บิ๊ก ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ยังไม่เคยเสียเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 10 กิโลนะครับ นี่ครับ Panasonic ครับ ตัวนี้จะเป็น เมนูปุ่มนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เกือบประมาณ 60-70% นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับ เล็กน้อยนะครับ นอกนั้นก็มีไทยนะครับ เยอะนะครับนี่ครับ ก็มีภาษาอังกฤษ รวมด้วย แต่ก็มีภาษาไทยนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นภาษาไทยล้วนเลยนะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษร่วมด้วยนะครับ เพื่อให้ ชาวต่างชาตินะครับ หรือว่าเป็นภาษาสากลนะครับ ให้เขาได้ดูได้ด้วยนะครับ ก็ตะลุมรวมกันนะครับ บนแผงวงจรนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผมทำการปั่นผ้านะครับ ถามว่าเงียบไหมนะครับ จะให้มันเงียบสนิทมันก็ไม่ถือว่าเงียบสนิทนะครับ แต่ถามว่ามันนิ่งไหมนะครับ นิ่งนะครับ ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ใช้มานานนะครับ หลายปีนะครับ ไม่เคยมีปัญหานะครับ ไม่เคยได้ซ่อมนะครับ ไม่เคยมีปัญหาจุกจิกไม่ให้กวนใจนะครับ นี่ครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ เผื่อบางคนอยากได้เครื่องซักผ้านะครับ ผมเคยใช้มาอยู่ประมาณสัก3รุ่นนะครับ ชาร์ปนะครับ ผมถือว่าให้ผ่านเลยนะครับ 10 กว่าปีครับ ถ้าตัวถังด้านล่างไม่พังนะครับ ของชาร์ปนะครับ ด้านล่างนะครับ ถ้าว่ามัน ไม่โดนน้ำจนพังนะครับ มอเตอร์ไม่เคยไหม้เลยนะครับ แล้วก็ไอตัว ฮิตาชินะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็แค่ตัวถังพังเหมือนกันนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยมีปัญหานะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้รุ่น 10 กิโลนะครับ Panasonic นะครับ นี้ใช้ดีนะครับ ตัวถังนี่จะเป็น ครับน่าจะเป็น ประเภทเหล็กนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กประเภทไหนนะครับชุบสีนะครับ ครับตัวนี้ใช้ดีนะครับด้านล่างนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ป้องกันน้ำนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ มาเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการ ปั่นนะครับปั่นแห้งนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ตากอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะแห้งแล้วนะครับเพราะว่านะครับตามที่จับดูนะครับมันก็ถือว่าเกือบแล้วนะครับ เกือบแห้งแล้วนะครับ ตากไม่เยอะครับตากแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับเครื่องซักผ้านะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วครับเป็นรุ่น Panasonic นะครับรุ่น10 โลนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ